สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะ กลับมาพบกับเปิ้ลอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ห่างหายจากคลิปนั่งพูดคุยไปค่อนข้างที่จะนานนะคะ เพราะว่ามันจะออกไปเที่ยวออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะ ก็เลยไม่ได้มีเวลามานั่งคุย แล้วก็มาเล่าอัปเดตอะไรให้กับทุกคนได้ฟังเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมาอัปเดตดูเรื่องของสุขภาพปากและฟันของเปิ้ลก่อนนะคะ นี่ตอนนี้ค่ะ ชิดเลยค่ะ ตอนนี้คือชิดแล้วนะคะ ไปหาหมอมาเมื่อวานนะคะ เมื่อวานอังคารนะคะ คุณหมอบอกว่าคือดีมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดึงอีกนะคะ ดึงให้มันแบบว่าเข้าข้างในอีกอะไรเงี้ยค่ะ จะสังเกตว่าฟันข้างล่างของเปิ้ลนะคะ เนี่ยมันจะเข้าไปข้างในเกือบทั้งหมดทั้งแผงเลยนะคะ ก็จะตอนนี้ก็คือเห็นแต่แค่ฟันข้างบนนะคะ ฟันข้างบนมันก็เหมือนจะแบบโผล่ออกมาเปิ้ลก็รู้สึกโอ๊ยทำไมไม่แบบว่าทำทั้งข้างบนข้างล่าง แต่ก็โอเคค่ะนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็สวยได้เรื่องอยู่ค่ะ โอเคค่ะ ตอนพูดตอนนี้ก็เริ่มไม่เห็นแล้วนะคะ ว่าเฮ้ยมันมีฟันอะไรยื่นแล้วก็ฟันมันเป็นช่องหลออะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีแล้วนะคะเนี่ยหายแล้วค่ะ เรียบร้อยเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็ผมไม่ได้เซ็ตนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้วันที่ 3 แล้วนะ <laughs> ที่ไม่ได้สระผมนะคะ ไม่ได้เซ็ตผมนะคะ ก็แต่ว่าไม่ได้เซ็ตมันก็ยังอยู่แบบว่าประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้อยู่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เปิ้ลจะมาพูดเรื่องอะไรนะคะ ก็เปิ้ลจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าสถานการณ์ประสบการณ์ของเปิ้ลนะคะ ที่ได้มาอยู่กับสามีฝรั่งเนี่ย ตอนนี้อยู่ด้วยกันนะคะ ถ้าเป็นเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ก็จะครบ 2 ปีที่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ฝรั่งเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมนะคะ หลังจากที่ได้อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มันมีเรื่องอะไรที่เรารับได้รับไม่ได้ แล้วก็มีเรื่องอะไรที่เขารับเปิ้ลไม่ได้บ้างนะคะโอเคค่ะ เพราะเมื่อวานก่อนนะคะ เปิ้ลก็ได้เปิดใจคุยกันกับสามีนะคะ ว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างที่เราอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีสิ่งไหนไหมที่เปิ้ลทำให้เขาเรารู้สึกที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดีหรือว่าทำอะไรสิ่งที่อะไรที่เขาไม่ชอบในตัวเปิ้ลอะไรเงี้ยค่ะ ในตัวเปิ้ลในตัวเคสด้วยนะคะ ทั้งสองคนเลยนะคะ ก็คือเหมือน <coughs> ทุกๆไตรมาสประมาณ 2-3 เดือนหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะคุยกันใหญ่ๆอย่างนี้สักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะปรับกันนะคะ ครอบครัวนะคะ สามีภรรยานะคะ ต้องคุยกันนะคะ ก็คือว่าเปิ้ลมีประสบการณ์มาจากชีวิตคู่เก่าๆของเปิ้ลใช่ไหมคะ เก่าๆเก่าเดียวไม่ใช่สองเก่า ชีวิตคู่เก่าของเปิ้ลนะคะ ก็คือมีอะไรเปิ้ลก็จะเก็บไว้นะคะ ก็จะไม่ค่อยพูดนะคะ ไม่พูดไม่พูดไม่พูดนะคะ เก็บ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 นะคะ พอมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้มีการสะสางปัญหาเก่าๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนแรกที่คบกัน ตอนที่อยู่ด้วยกัน หรือว่าทุกอย่างทุกสิ่งนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าด้วยผู้หญิงไทยที่จะเป็นลักษณะของการที่จะไม่พูด จะอดทนใช่ไหมคะ จะไม่ค่อยพูด จะไม่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะดูเหมือนไม่มีปัญหา แต่จริงๆแล้วปัญหามันอยู่ข้างใน แต่เราไม่ได้พูด ไม่ได้แสดงออกมา มันก็จะเกิดเป็นปัญหาครอบครัวได้นะคะ หลังจากที่เปิ้ลได้เรียนรู้สิ่งที่ประสบการณ์ครั้งเก่าของเปิ้ลแล้วนะคะ เปิ้ลก็เอามาปรับใช้กับครั้งนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ชีวิตคู่ของเปิ้ลแบบว่ามันไปได้ในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็ไม่ได้มีแบบว่าถ้ามีปัญหาเราจะได้รีบแก้ไขอะไรเงี้ยค่ะ เปิ้ลก็จะคุยกันนะคะ ก็คือว่าสิ่งที่เปิ้ลได้คือนะคะ เอาของสามีเปิ้ลก่อนนะคะ <laughs> สิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่สามีเปิ้ลบอกว่าเขาพูดจริงๆนะคะอันนี้เปิ้ลไม่ได้โกหกนะคะ เขาบอกนะคะ เขาบอกว่า ต่อให้เขาคิดยังไงเขาก็ไม่สามารถที่จะหาผู้หญิงดีที่ดีได้เท่าเปิ้ลแล้วโอ้โหน่ารักมากไหมคะเขาบอกว่าเขาคิดมาตลอดเลยบอกว่าเขาโชคดีมากที่เขาได้เปิ้ลเป็นภรรยาแล้วก็คิดว่าน่าจะหาผู้หญิงที่ดีแบบเปิ้ลไม่ได้อีกแล้วคือดีดีแบบ คือถูกใจเขาอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขก็คือเวลามีปัญหาก็คุยกันมีอะไรก็บอกกันแล้วก็มันก็แก้ไขกันได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือเป็นไปในทิศทางที่ดีเขาบอกว่าเปิ้ลทำอะไรได้หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เหมือนที่เปิ้ลเคยบอกนะคะเปิ้ลทำได้หมดเลยไม่ว่าเปิ้ลจะผิดอะไรเขาให้อภัยหมดยกเว้นเรื่องเดียวคือเรื่องผู้ชายนะคะที่เขาจะไม่มีวันให้อภัยเลยในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าเรื่องอื่นเรื่องอะไรเปิ้ลสามารถทำผิดได้มันคนเรามันผิดพลาดกันได้สามีบอกนะคะไม่ว่าเปิ้ลจะเป็นยังไงเขาก็จะให้อภัยเปิ้ลนะคะแต่เรื่องเดียวถ้าเกิดว่ามีผู้ชายนะคะก็คือไม่ให้อภัยเลยนะคะก็คือแบบว่าก็ทางใครทางมันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะสิ่งที่ เปิ้ลทำให้เขาไม่ชอบใจก็คือแบบว่ามีอยู่เรื่องไม่ใช่ไม่ชอบใจนะคะเป็นสิ่งเดียวนะคะเป็นเรื่องใหญ่ด้วยนะคะทุกคนเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะคะสามีบอกว่าไม่ใช่เรื่องตลกด้วยเป็นเรื่องจริงๆเปิ้ลก็แต่ว่าสำหรับเปิ้ลมันก็แบบ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะถ้าเป็นเราใช่ไหมคะเขาบอกว่าเรื่องของกลิ่นอาหาร กลิ่นอาหารในปากเปิ้ลกลิ่นอาหารก็คือว่าเป็นพวกกระเทียมแล้วก็ต้นหอมหัวหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะร่างกายเปิ้ลเขาบอกว่า <laughs> เขาเกิดมาเขาไม่เคยเจอร่างกายของใครที่แบบว่าทำปฏิกิริยากับสิ่งเหล่านี้ได้ดีเท่ากับร่างกายของเปิ้ลนะคะก็คือเหมือนแบบว่าเหมือนแบบเอามาทำเป็นจุดชนวนระเบิดนะคะพออยู่ในตัวใช่ไหมคะมันก็จะระเบิดปั้งออกมาอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจไหมคะคือวันไหนที่เปิ้ลกินกระเทียมไม่ว่าเปิ้ลจะกินเล็กกินน้อยกินต้นหอมไม่ว่าเปิ้ลจะกินเล็กกินน้อยขนาดไหนนะคะเขาก็จะได้กลิ่นนะคะเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเปิ้ลมาก <laughs> มันเป็นปัญหาของเขาเรื่องเดียวที่แบบว่าเปิ้ลทำให้เป็นปัญหาของเขาก็คือแบบว่าเวลาเปิ้ลกินกระเทียมแล้วก็กินต้นหอมหัวหอมอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องอื่นไม่เป็นไรนะคะปลาลงปลาร้าอะไรเงี้ยมันก็ยังแบบว่าพอรับได้แต่กระเทียมแล้วก็หัวหอมต้นหอมกับร่างกายของเปิ้ลอ่ะมัน spark กันแล้วมันแบบว่ามันฟินมากทุกคนมันออกมาเป็นน้ำหอมกลิ่นใหม่ที่แบบว่าไม่จะลงใจสำหรับสามีเปิ้ลอะไรเงี้ยค่ะเป็นสิ่งเดียวเขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องตลกเลยแบบเปิ้ลก็เลยต้องคิดหาวิธีนะคะว่าเอ้ยเปิ้ลกินแล้วเปิ้ลจะต้องมีอะไรดับไหมอะไรเงี้ยตอนหลังๆเปิ้ลก็เลยได้วิธีนะคะก็คือว่ากินนะคะหลังจากที่เปิ้ลกินกระเทียมหรือว่ากินต้นหอมอะไรเงี้ยค่ะทุกคนเปิ้ลก็จะกินนมนะคะกินนมตามนะคะก็คือจิบนมตามนะคะต้องจิบนะคะอย่ากินไปทีเดียวนะคะจิบจิบจิบตามนะคะ1แก้วนะคะมันก็จะช่วยลดลงนิดนึงนะคะแล้วก็หรือว่าจะกินเป็นพวกเป๊ปซี่โค้กอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะตามนะคะมันก็จะช่วยลงนิดนึงอันนี้เป็นแบบว่าแฟนคลับนะคะบอกมานะคะขอบคุณมากจริงๆนะคะที่ช่วยแนะนำนะคะมันก็จะช่วยได้นะคะแล้วก็เปิ้ลก็จะหลีกเลี่ยงการกินกระเทียมสดนะคะ หลีกเลี่ยงได้นิดหน่อยค่ะแต่ว่าเวลาตำกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ยมันก็จะขาดไม่ได้ใช่ไหมคะตอนเปิ้ลก็เคยเลิกกินไปแล้วรอบนึงนะแต่มันเลิกไม่ได้จริงๆค่ะทุกคนมัน เราเกิดมา <laughs> กับกระเทียมกับหัวหอมกับอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเปิ้ลชอบกินนะคะนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่เปิ้ลชอบอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเปิ้ลก็จะลดแล้วก็ตอนวันไหนที่จะรู้ว่า เขาอยู่แบบยังไงล่ะวันหยุดอะไรเงี้ยเปิ้ลก็จะไม่กินร่วมกันอะไรประมาณนี้ค่ะเปิ้ลไม่รู้อ่ะเปิ้ลก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแหละเปิ้ลก็ทำได้เปิ้ลก็บอกสามีเปิ้ลว่าเปิ้ลจะพยายามทำให้ดีที่สุดแต่เขาก็บอกมันไม่ได้เป็นถึงขั้นแบบว่าเลิกกันแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขาเอ้ยติดกับตัวเปิ้ลก็คือว่าแบบเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยโอเคสิ่งเดียวสิ่งนี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กับเคสถามว่าเขาโอเคไหมกับเคสเขาโอเคมากเลยนะคะเขามีขั้นถึงขั้นพูดเล่นแบบนี้ด้วยนะคะทุกคนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง เปิ้ลอยากจะกลับเมืองไทยก็กลับไปเลยเขาบอก <laughs> กลับไปเลยแต่เอาเคสไว้ที่นี่คือเขาไม่ให้เคสกลับ เขาพูดเล่นๆนะคะคือประมาณว่าคือเขาเลี้ยงของเขามาแล้วตอนนี้เขาเลี้ยงมาได้ปีหนึ่งแล้วใช่ไหมคะเขาก็ผูกพันกับเคสนะคะแล้วก็สอนเคสต่างๆนานานู่นนั่นนี่ของเขาเล่นด้วยกันของเขานะคะเล่นมากกว่าเปิ้ลด้วยนะคะเล่นกับเคสทุกอย่างกิจกรรมทุกอย่างสามีเปิ้ล 100% นะคะทำกับเคสนะคะเปิ้ลก็นิดๆหน่อยๆนะ <laughs> ก็สอนนิดๆหน่อยๆอะไรแล้วก็เล่นนิดๆหน่อยๆนะคะส่วนมากเปิ้ลก็จะพาลูกแบบว่าทำอาหารให้ลูกคุยกับลูกแบบว่าอย่างอื่นฉันทนาการอย่างอื่นแต่ว่าเรื่องกิจกรรมเรื่องทำแบบว่าเล่นนู่นนั่นนี่เนี่ยสามีเปิ้ลจะเป็นคนเล่นส่วนใหญ่เลยนะคะก็คือถือว่า 99% เลยนะคะเป็นสามีนะคะเขาก็เลยมีความผูกพันกับเคสนะคะแล้วก็ สิ่งที่เขาติดกับเคสก็ไม่มีอะไรเลยค่ะเขาบอกว่าเด็กเขาสามารถปรับได้นะคะก็แค่จะเป็นเรื่องเคี้ยวเสียงดังนิดหน่อยนะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของการอะไรล่ะ ของเคสเหรอของเคสก็ไม่ค่อยเยอะค่ะไม่ค่อยเท่าไหร่คือเขาเหมือนเป็นพวกแบบสอนเด็กเด็กได้อะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็คือเด็กเดี๋ยวเขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือเรื่องของที่เขาแบบว่าเป็นยังไงบ้างกับเปิ้ลกับเคสใช่ไหมคะแล้วก็ต่อมาเปิ้ลกับสามีนะคะว่าเปิ้ลมีความรู้สึกยังไงบ้างอยู่กับเขามาเกือบแบบจะ2ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ กับสามีเปิ้ลนะคะ ทุกเรื่องดีหมดดีหมดเลยค่ะทุกเรื่องก็คือจะถ้าเป็นเหมือนที่เปิ้ลเคยเล่าให้ฟังว่ามีปัญหากันที่เขาไปกินเหล้ากับเพื่อนแล้วแบบว่าโอ๊ยไปกินอาหารร้านอาหารกับเพื่อนแล้วเปิ้ลงอนแล้วเปิ้ลว่าเขาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะเขาก็ปรับความเข้าใจกันเขาก็บอกว่าต่อไปเดี๋ยวผมก็จะแบบว่าส่งข้อความตอบกลับแล้วก็รับโทรศัพท์ให้มากขึ้นถ้าสมมุติแบบว่าเปิ้ลติดใจในเรื่องนี้อะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละก็ได้ปรับกันแก้กันนะคะก็คุยกันแล้วว่าเปิ้ลไม่ชอบแบบนี้แล้วก็เปิ้ลไม่ชอบการที่เขาคุยโทรศัพท์ในบ้าน คุยโทรศัพท์ในบ้านในที่นี้หมายถึงว่า เวลามีช่วงประมาณ 3-4-5 เดือนที่แล้วค่ะเปิ้ลน่าจะเล่าหรือยังเปิ้ลไม่แน่ใจนะคะ 4-5 เดือนที่แล้วนะคะเปิ้ลกลับมาจากทำงานนะคะก็จะเวลาที่เขาไม่ได้ไปทำงานหรือเวลาที่เขากลับมาทำงานเร็วกว่าเปิ้ลนะคะกลับมาถึงบ้านเปิ้ลจะเห็นเขาคุยโทรศัพท์กับเพื่อนนะคะเขาจะเป็นคนชอบเป็นคนรักเพื่อนค่ะสามีเปิ้ลนะคะคุยโทรศัพท์กับเพื่อนนะคะคุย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 นะคะ จนเปิ้ลบอกว่าเปิ้ลไม่ไหวแล้วเปิ้ลไม่ชอบให้คุยโทรศัพท์ในบ้านแต่เขาก็ไม่ได้คุยนานนะคะประมาณแบบชั่วโมงนึงอะไร <laughs> ก็นานอยู่เนาะชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางก็จะเดินคุยนางเสียงดังเป็นคนเสียงดังด้วยใช่ไหมคะสามีเป็นคนเสียงดังก็จะเดินคุยไปคุยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะคุยคุยคุยจนเปิ้ลบอกว่าเขาเห็นหน้าเปิ้ลว่าหน้าเปิ้ลไม่โอเคนะคะส่วนมากฝรั่งเขาจะไม่รู้นะคะเขาจะไม่ง้อไม่เป็นนะคะแต่สามีเปิ้ลเขาเรียนรู้จากเปิ้ลค่ะคือถ้าเขาเห็นหน้าเปิ้ลเปลี่ยนเห็นเปิ้ลนิ่งเห็นเปิ้ลไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยคุยเพราะว่าปกติเปิ้ลจะเป็นคนเล่นอารมณ์ดีแล้วก็คุยโอ้เป็นแบบว่า sunshine ของเขาอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเปิ้ลนิ่งแล้วก็เงียบแล้วก็ไม่คุยเขาจะรู้เลยว่าเปิ้ลโกรธอะไรอยู่แล้วเขาก็จะมาง้อแล้วเขาจะมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเปิ้ลก็จะบอกว่าเออเปิ้ลไม่ชอบให้เขาคุยโทรศัพท์ในบ้านแบบเนี้ยเวลาเปิ้ลกลับมาจากทำงานเปิ้ลก็อยากจะแบบเออคุยกับเขานู่นนั่นนี่บ้างอะไรเงี้ยให้เขาคุยเวลาอื่นได้ไหมที่ไม่มีเปิ้ลอะไรประมาณนี้เออคุยได้แต่ว่าถ้าแบบเปิ้ลอยู่บ้านเปิ้ลกลับมาแล้วอะไรเงี้ยให้คุยน้อยลงให้คุยแต่ให้คุยน้อยลงไม่ใช่แบบว่าอุ้ยอุ้ยเขาคุยเป็นตุเป็นตะเลยนะคะทุกคนอุ้ยมันมากเป็นคนแบบว่ารักเพื่อนเม้ามอยอะไรกับเพื่อนอะไรเหมือนเราประมาณนี้ค่ะนั่นแหละค่ะก็ให้เขาลดลงมาหน่อยเปิ้ลบอกว่าขอให้ลดลงมาหน่อยไม่ได้ห้ามเลยให้ลดลงมาอะไรเงี้ยค่ะให้คุยแบบน้อยลงหรือคุยเวลาอื่นที่แบบว่าเออเปิ้ลยังไม่มาหรือว่าถ้าสมมติจะคุยจริงๆก็บอกว่าเออจะคุยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปคุยแบบว่าของเขาไปเพราะว่าเวลาเปิ้ลนั่งดู YouTube อยู่ดูวิดีโอดูอะไรอยู่ในครัวแล้วเปิ้ลกินอะไรด้วยแล้วเขาเดินคุยไปคุยมาเปิ้ลแบบว่าแบบ สมองมันไม่ค่อย get <laughs> นั่นนะคะแล้วเราก็อยากจะบอกอุ้ยแบบอุ้ยเดี๋ยวก็เดินมาเปิดประตูคุยคุยคุยอะไรเงี้ยเป็นก็เลยแบบไม่โอเคแล้วเขาก็เปลี่ยนจากนั้นเขาก็ไม่ทำนะคะก็คือจะทำน้อยลงลดลงเวลาจะคุยก็จะมาบอกเปิ้ลเออเดี๋ยวผมขอคุยนานอันนี้ขอคุยนานเคสนี้อะไรประมาณเนี้ยก็ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะแล้วก็ อาหารการกินอะไรเงี้ยก็มีการปรับตัวกันค่อนข้างที่จะมากขึ้นนะคะเขาก็กินอาหารของเปิ้ลที่เปิ้ลทำได้มากขึ้นนิดนึงนะคะแล้วก็เปิ้ลก็กินอาหารเยอรมันเปิ้ลเป็นคนไม่มีปัญหาเรื่องอาหารนะคะถ้าเขาทำนี่โอ้เปิ้ลกินได้ 100% เลยค่ะเปิ้ลเป็นคนกินได้หมดค่ะแต่ว่าใน1สัปดาห์นี้เปิ้ลจะต้องมีแบบส้มตำของเผ็ดน้ำพริกอะไรของเปิ้ลอะทุกวันนะ <laughs> ทุกวันในที่นี้หมายถึงว่าถ้าเป็นน้ำพริกทุกวันแล้วก็ข้าวนี่ก็ต้องกินเกือบทุกวันอะไรประมาณนี้ค่ะต้องซื้อข้าวสารมาให้ต้องมีข้าวสารต้องเป็นข้าวสารที่อร่อยนะคะเปิ้ลจะไม่เกี่ยงเรื่องข้าวสารเรื่องราคานะคะเปิ้ลบอกว่าขอให้มันนุ่มอร่อยนะคะคือเอาราคาที่ดีเอาแล้วก็เอาที่ดีอ่ะเอาอันที่ดีที่สุดในร้านสมมติไปร้านเอเชียอย่างเงี้ยมีข้าวไทยที่แบบว่าเออราคาแบบห่างกัน5ยูโร5ยูโรอะไรเงี้ยเปิ้ลก็จะเลือกเอาที่มันดีแล้วมันอร่อยนะคะเพราะว่าเรามาอยู่ไกลเราก็อยากกินของที่มันคล้ายบ้านเราที่สุดแล้วก็มันไม่ได้แพงมากกว่ากันขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะเปิ้ลก็จะเลือกเอาที่มันอร่อยแล้วก็ถูกปากเรานะคะเพราะว่าเราเป็นคนกินข้าวเราก็จะรู้ว่าข้าวไหนที่มันดีแล้วมันอร่อยของเราอย่างเงี้ยค่ะหุงแบบไปนานๆแล้วมันก็จะไม่แฉะไม่แข็งอะไรเงี้ยค่ะมันก็หุงง่ายแล้วก็หุงแล้วก็ขึ้นหม้ออะไรเงี้ยค่ะมันก็จะคุ้มกว่ากันด้วยนะคะอันนี้ลองคิดดูดีๆนะคะเพราะว่าเปิ้ลอ่ะ จะซีเรียสมากเลยเรื่องข้าวนะเพราะว่าเรากินข้าวเป็นอาหารหลักใช่ไหมคะเคสก็กินข้าวด้วยบางมื้อสามีเปิ้ลก็กินด้วยอย่างเงี้ยข้าวต้องมีติดบ้านนะคะต้องมีติดบ้านไว้นะคะซื้ออย่างต่ำก็คือ18กิโลนะคะต้องซื้อมาไว้นะ18กิโลนี่ก็กินได้ประมาณหลายเดือนอยู่นะคะ นั่นแหละค่ะเขาก็จะตามใจในเรื่องนี้นะคะ เรื่องตามใจสามีเปิ้ลนี่ยกให้เลยนะคะ ตามใจเปิ้ลมากเลยนะคะ คือแบบว่าถ้าเปิ้ลบอกเออเออแต่เปิ้ลจะมีวิธีการพูดของเปิ้ลนะคะเปิ้ลจะรู้ว่าเขาเป็นคนไม่ชอบให้ใครมาสั่งนะคะ เราจะรู้สามีเรานะคะว่าไม่ชอบให้ใครมาสั่ง เราก็ไม่ชอบให้ใครมาสั่งนะคะ ถ้าใครพูดกับเราดีๆ ขอร้องเราดีๆ เราก็อยากจะทำให้ใช่ไหมคะ ทุกคนเหมือนกันนะคะ ลองกลับไปดูนะคะว่าครอบครัวของเราสามีของเราภรรยาของเราอ่ะ ลองกลับไปพูดดีๆกับเขานะคะ ว่าเราต้องการอะไรบอกดีๆนะคะ อย่าสั่งนะคะ ไม่มีใครในโลกนี้ชอบให้ใครสั่งนะคะ ทุกคน เราก็ขอความช่วยเหลือเขาดีๆ บอกเขาดีๆนะคะ อย่างเช่นเปิ้ลอยากจะได้ให้เขาแบบว่าเออช่วยแบบว่าพาเปิ้ลไปที่ไหนหน่อย ช่วยไปซื้อพาเปิ้ลไปร้านเอเชียไปซื้อของเนี่ยเปิ้ลก็จะเข้าไปกอดก่อนนะคะเปิ้ลเข้าไปกอดแล้วเปิ้ลก็จะบอกว่าที่รักจะเป็นไปได้ไหมอะถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้ คุณว่างฉันรู้ว่าคุณว่างคุณจะเป็นไปได้ไหมที่คุณจะพาฉันไปร้านเอเชีย แล้วก็ไปซื้อของอะไรเงี้ยฉันอยากได้อะไรอะไรเงี้ยก็บอกเขาไปพูดแบบดีๆน่ารักน่ารักค่ะ กอดเขาอะไรเงี้ยเขาก็จริงๆเขาทำให้แหละแต่ว่าเปิ้ลอยากจะให้เขารับรู้ถึงความรู้สึกว่าทำให้ด้วยใจอ่ะไม่ใช่บอกว่าเออทำให้เพราะเราอยากอะไรเงี้ยทำให้เพราะเราสั่งอะไรเงี้ยไม่เอานะคะ พูดดีๆทำดีๆเขาทำให้เราแน่นอนค่ะนั่นแหละค่ะถ้าเขาทำไม่ได้เขาก็จะบอกเหตุผลนะคะว่าเพราะอะไรเขาถึงทำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เข้าใจนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นวันอื่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ตกลงกันได้นะคะแต่สิ่งที่เปิ้ลบอกว่าไม่โอเคเลยนะคะกับสามีเปิ้ลนะคะก็คือว่า เป็นสิ่งเดียวเลยนะคะนางจะชอบแบบว่า นอนดูทีวีแล้วก็แบบว่าหลับตรงโซฟา นอนดูทีวีแล้วก็หลับตรงโซฟาเขาจะเป็นสามีเปิ้ลเขาจะเป็นคนติดทีวีนะคะติดทีวีแล้วก็หลับตรงโซฟานะคะเปิ้ลก็จะต้องปลุกตื่นขึ้นมาแล้วก็ปลุกให้เขาเข้าไปนอนกับเปิ้ลเกือบทุกวันแต่จะมีช่วงหลังๆนี่ดีขึ้นก็คือเข้าไปนอนเองได้นะคะเปิ้ลก็จะบอกว่าได้นอนคนเดียวนี่แบบว่าอาทิตย์หนึ่งนี่บ่อยมากเลยนะอาทิตย์หนึ่งนี่ประมาณ3ครั้งนะคะได้นอนคนเดียวนะคะเพราะว่าสามีเปิ้ลหลับอยู่ที่โซฟาเขาจะเป็นคนหลับกับทีวีนะคะแต่พอเข้าห้องนะคะทุกคนพอนางเดินเข้าห้องปุ๊บพอนางง่วงใช่ไหมคะนางจะเดินเข้าห้องไปนอนปุ๊บ ตาเริ่มไม่หลับป๊อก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 อยู่อย่างเงี้ยคือตาไม่หลับอ่ะทุกคนแล้วเปิ้ลก็รู้เลยเปิ้ลก็เลยบอก ออกไปดูทีวีได้ค่ะที่รักออกดูทีวีเพราะมันก็ทำให้เปิ้ลนอนไม่หลับด้วยเหมือนกันนะคะเปิ้ลก็เลยเชิญให้เขาออกไปดูทีวีพอเขาออกไปได้5นาทีเท่านั้นแหละค่ะเสียงกรนก็มาเลยค่ะ หลับ กับทีวีนะคะเปิ้ลก็ถ้าเขาหลับปุ๊บเปิ้ลก็จะไปปลุกแล้วก็เอาเข้ามานอนได้แบบนี้ได้แต่ถ้าสมมุติว่าบางอารมณ์นางจะไม่หลับจริงๆแบบว่าเออจะหลับแล้วนะตอนดูทีวีแต่พอเข้ามาในห้องไม่หลับ นอนตากระดิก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 มันรู้เลยพลิกไปพลิกมาไม่หลับมันก็ต้องเชิญเขาออกไปข้างนอกให้เขาไปนอนในโซฟาแล้วก็หลับแล้วค่อยไปปลุกเขามานอนใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางครั้งเปิ้ลแบบว่าเปิ้ลก็จะบอกเลยว่าวันนี้เปิ้ลอยากนอนคนเดียวก็ให้เขานอนข้างนอกไปเลยให้เขานอนโซฟาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดีนะคะการที่เราได้มีแบบว่าชีวิตส่วนตัวได้มีแบบว่าความเป็นส่วนตัวเหมือนที่เปิ้ลเคยบอกว่าคนเราทุกคนต้องการความเป็นส่วนตัวไม่มีใครต้องการอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงนะคะ บางครั้งเวลาเปิ้ลจะนอน คนเราเวลานอนเนี่ยมันเป็นเวลาส่วนตัวมากเหมือนกันเนาะ บางคนกรนใช่ไหมคะ สามีกรน สามีนู่นนั่นนี่ทำให้เรานอนไม่หลับไม่สนิท บางครั้งในอาทิตย์หนึ่งอ่ะ2-3 วันเปิ้ลได้นอนคนเดียว มันก็ทำให้เปิ้ลนอนหลับสนิท แล้วก็มีพลังนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมารีบเดินไปหาเขาไปกอดกันหอมกันตอนเช้าที่ห้องดูหนังห้องรับแขกอะไรเงี้ย มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เปิ้ลเห็นหลายๆคู่เลยนะคะ แยกห้องนอนนะคะ เพื่อที่จะให้มีเวลาส่วนตัว มีพื้นที่ส่วนตัวในการนอนหลับพักผ่อนนะคะ เพื่อที่จะได้มีพลังเต็มที่ชาร์จแบตได้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเดียวนะคะที่เปิ้ลบอกว่าไม่โอเคกับสามีเปิ้ลเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะ เปิ้ลก็แบบโอ๊ยต้องมาปลุกให้หลับ มันไม่เขาไม่ได้หลับเหมือน คนทั่วๆไปนะที่แบบโอ๊ย3 ทุ่ม4 ทุ่มปุ๊บเข้านอนพร้อมกันเนี่ยบ้านเปิ้ลจะไม่เป็นแบบนั้นเลยนะคะ เข้านอนพร้อมกันนี่นานมาก ปีนึงเนี่ยแบบว่าอุ้ยกว่าจะได้เข้านอนพร้อมกันแล้วหลับพร้อมกัน นอกจากว่าเวลาเราไป camper นะไปตั้งแคมป์นี่ดีมากเลยนะทุกคน สามีเปิ้ลได้เข้านอนพร้อมเปิ้ลแล้วก็หลับพร้อมเปิ้ลเพราะว่ารถเรานะคะไม่มีทีวี แต่นางก็ยังดูโทรศัพท์นะคะ แต่ว่าก็ได้นอนแบบดูใกล้ๆกันอะไรประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละ แล้วก็เรื่องอื่นก็ไม่ได้เป็นอะไรสามีเปิ้ลเขาไม่คนเป็นคนไม่มีอารมณ์ไม่ใช้อารมณ์รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะเป็นคนเสียงดังแต่เป็นคนไม่ใช้อารมณ์รุนแรง แล้วก็เป็นคนน่ารัก เป็นผู้ชายที่น่ารัก เป็นผู้ชายที่ตลกมาก ตลกกับเปิ้ลเปิ้ลก็ตลกเคสก็ตลกสามีเปิ้ลก็ตลกเป็นบ้านที่ตลกมากเลยนะคะ อยู่ด้วยแล้วมีความสุข อยากอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ อยากอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะทำให้เราแบบว่าไม่เบื่อกัน แล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบว่าเอ้ยมันแบบว่าความรักของเรามันสดใสมันมีชีวิตชีวาไปตลอดตลอดตลอดเลยนะคะ เออมีไม่เข้าใจกันปุ๊บก็คุยกัน แล้วก็ตกลงกันเคลียร์กันแล้วก็หายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันไหนที่เปิ้ลอยากจะกินข้าวคนเดียว ปิดประตูกินข้าวในห้องครัวคนเดียวก็ทำอยากทำอะไรก็ทำแค่บอกกันแค่นั้นเองค่ะ นี่ก็คือชีวิตรักของเปิ้ลในระยะเวลา 2 ปีนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ที่เข้ามารับชมเปิ้ลนะคะ คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะคะ ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าตามติดตามเปิ้ลอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ